โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ วันนี้ก็มาพบพร้อมน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพร้อมน้องแหล่ตอนนี้ ทางน้องแหล่ก็มาไง้เขียดขุดกระปูเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดลองเบิ่งแล้วกระปูก็แบบ หูมันก็เลิกแล้วก็ ดินมันก็เริ่มแข็งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดบ่อยากได้ปานใดบัดนี้บ่คือตอนนั้นเลยดินอ่อนขุดง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็เลยมาไง้เขียดบอน บอนเป็นหนองนี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อนน้ำมันแห้ง ก็พอได้อยู่ไงเขียดแล้วเนาะ กระปูก็ได้ประมาณสองสามโตเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย โอ้จอดกับ รถก็จอดไว้อยู่พุ่นแดดแดดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่เก้าโมงพู ยังแดดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มัน คันว่าบ่ไหวก็บ่ไหวน้ำแดดนี่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันว่ามายามแลงก็ยังไคเนี่ยว่ามันห่ม แต่ว่ามายามนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย เข้าไปเลยบัดนี้ ครูว่าสุเพิ่นได้สำได้เนาะ ขุดกระปูยากแน่ อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี ได้ได้แล้ว
เออได้อยู่บ่น้องลิน
ได้หลาย
ได้หลายบ่
หลายในชายยังบ่ได้เต็ม
สบายดีไอ้ทง
สบายดี
สบายดีน้องละน้อย ได้อยู่บ่กระปูน่ะล่ะ
อะไรน้อย
เบิ่งดูในขู่นะ เออดิ หากะมาหวังบ่โดนปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่น ง่ายเบิดแล้วก็มาง่ายอยู่พี่บัดนี้ สิได้พอกินอยู่บ่เนาะ เพราะว่ามันแดดบ่ไหวน้ำแดดนี่ดอก ได้อยู่บ่หำ
พ่อโดดไปหาเบิ่งอ้าย นี่มันโดดมาแถวนี้นี่ นี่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 ขามัน หักแหละงั้นนี่มันอยู่ในนี่ นี่ขามัน
เอ้า
นี่นี่นี่เช็ดเช็ดเช็ดเตรียมคุบเด้อลิ้น หู
อะไรน้อยหักแข้งนี่ล่ะ
มันไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีมาครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มั่วเลยผม
ใช่บ่
ได้ค่ะ
ทำมั่วเลย
เขียดน้อย
ยังบ่ได้หักได้เด้อน้อย
ง่ายห้ามง่าย ง่ายไปเรื่อยๆมันก็สิเจอเองดอกเขียดนะ ยามกลางคืนบ่มีไผโคมเนาะพ่อแม่พี่น้องลองมาก้านเบิ่งก็ คือสิได้อยู่
บ่ได้
เป็นหยังสิบ่ได้
จำคืนบ่ได้
ได้อันแล้ว
มันง่ายเดียมจะบอก
เอาเยื่องหามันก็เห็นนั่นแหละหำ
มันก็หนีมันเห็นแสงไฟ
เอ้ยคือการมาก่อนอย่ามาอั่น เถียงเอ้ยแม่
เราก็เคยกัน
ม่วนเด้อการเขียดยามกลางคืน สิบอกให้ การหลายๆคน ญาติกันบางเทื่อกะ
แม่กับปูน้อย อะไรน้อยฮักคามันเด้อ
โอ้ยสิฮักให้ยังได้เอาโลดล่ะ กระปูนะ
ครับกล้ามันตรงนั้นจำโค
โอ้ยกามน้อยๆนึง
กล้ามใหญ่ดิ
กามใหญ่ก็บ่ฮักก็อย่า
มันกินเขียอยู่ในคุกฮะ กุ้งแห้ง
กินไม่ได้
มากินบอกกุ้งแห้งเลย
กินดู
บ่อยาก
ให้น้องลินกินก่อนติ
ไปแหลกกินน้ำลาย
ไอ้ทงกินน้ำลัง
คนถือกล้องสิกินก่อน
หมานอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะสิพ่อแจ่วพ่อป่นอยู่บ่ หาเบิ่งดูหำ ไงตัวเป็นเหิบใหญ่ๆหำ มันจึงมีเขียด อึ๊บ
เดี๋ยวออกมากิน
กระปูนี่ขุดบ่ได้พี่น้องเอ้ยดินแข็ง
เอาขู่เอาแล้วแม่ละน้อย
มันหมักอยู่ในดินแข็ง
คือว่าอันเขียดมันมักอยู่แบบบ่อนบ่อนซุ่มๆบ่อนแตกเหิบซุ่มๆ
ล่ม
เป็นหยังหำ
ลุก
อืมเฮ็ดเอาได้จังล่ม
นี่แหละ ดินตัว
มาทำอะไรคุบหนูนะครับ ได้บหนูนะครับ
บ่ได้ไปง่ายบนทุ่งนาบนเฮาอันนั้นเนาะน้องลิน บนเฮาเคยสอนหั้นเด้บ่นั่นก็มีเด้ บ่นั่นก็
มีหลายอยู่ดอกอันนั้น
บ่นั่นก็แตกเหิบคือกัน
เฮ้ย
หึ
เมื่อกี้ในเขียนมันเด่นออกจากไปใส่บะหูมันแลนบ่ทัน
เมื่อยเด้
มันเด้งออกบ่
เอามันโดดออกมันมันเฮาแลนบ่ทันเออพวกแม่
<laughs> บ่เห็นบ่น้องละน้อย
นี่ น้ำมันมันพุ่งใส่เฮาอยู่
บ่เห็นบ่ น้องละน้องละน้อย
จักเสียมอยู่เสร็จแล้วบัด
เสียมอยู่พุ่นเด้ ผู้ป้าอยู่ผู้ หาแข่งแดดจนเมื่อยแหละไอ้ทงก็ได้
อย่างบ่อายกับเป็นไข่
รู้เลยสิเป็นไข้ก่อนกู อันนี้ก็เป็นไข้มาแห้งแล้ว
มาหาบนนี้ดูพี่
เอาไป ไปเลย ทำมันเหนื่อย
อือ บ่มีบัดนี้โอ้ย สิได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง พอป่นอยู่บ่สำนี้ กระปูกะ ได้สองโต ได้อยู่บ่น้องลิน มาหาน้ำเอื้อยพี่ บนเถิบมันอันนี้นี่ ยัง มาโดนเนาะพ่อแม่พี่น้องแดดแห้งเลย โอ้
ตอนแรกจะมาขุดใหม่
เห็นเขียดน้อยแต่ว่าขุบบ่ทัน มือเบื้องเดียว
โอเค บ่แม่นเด็กน้อยเขาไปเก็บหมักทานบ่ บ่มี
มีแต่ว่าบ่เห็นมัน อันนี้มันยัง ยังเปียกๆอยู่
อันนี้มันคือออกง่ายใช่ปะ เออ เออ หันบ่มี เออ บ่มี
มันยังเปียกๆมันก็ดึงออกง่ายแล้วเนาะ
อุ้ย
<laughs>
บ่มี
ไป มีแล้วบ่แถวทงยาง
บ่มี
สิเมื่อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามาอัน มายังอัน ตอนนี้จักโมงเลย
มีคู่กับปู
มันแดด มาไวโพดเนาะน้องลิน
เออบ่เห็น
เดี๋ยว
แม่เด็กน้อยเขามีทงยาง
เอามือปุ่นกินเที่ยงเนาะว่า ผู้น้องๆเพิ่นมาเก็บมากระทัน คุมมากระทัน อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาทางพี่กะ ตกอยู่บ่มากระทันนะ ตกอยู่เนาะ น้องไอดาพากันนั่งอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้เพื่อนแม่จอยเพิ่นนี่กา ไว้แห้ง ผู้ทางสร้างเพิ่นโบกทางนอกแล้วบ่จ้ากันนะผู้ เก็บเอาน้องละน้อย หวานบ่ หวานบ่
หวาน
โอ้น้องลินกระจามพอน้องลินเนาะ เอาเก็บเก็บ โอ้ลม หวานบ่ หวานบ่ เก็บไหมตกด่ะ
เลย เก็บมาตอนนี้แห้งหวาน
มันหวานได้ ไอ้ทงเพิ่นนั่งท่าอยู่รถพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนื้ออะไรนี่จะจองเพิ่งบอก
ฮะ บ่ถึงแล้ว เทินเจ้ายังบ่ถึงเอ้ยยังบ่ถึงเลยเนาะ เรียบมาค่ะ
เลย วันหนึ่ง เอาไป บ่ได้ เอาไหม
น้องลิ้นเพิ่นตีลงเนาะตัวมัน โอ้ น้องดาน้อยบนน้องดีนะ เออน้องดีเพิ่นไปหลินน้ำน้องไอดา มื้อนี้สร้างมาสองคนโห <laughs> แหลมหนังเบิ่ง หนังเหมือนช้าง
มาได้บางงานกับเอา อะไรแกเป็นไรอ่ะ
อืมมากินสมมากินอันหวานก็ได้มันมันหวานมันบ่ได้สม
เก็บมากิน
เก็บมากินนั่นแหละ <laughs> มากินสมอะ จำแจ่วก็ได้สิเป็นหยัง มากินมากระทันอีกหน่อยอะไรเนาะส่วนมาเก็บ พี่พี่ละน้อย ไอ้แหลมก็มามื้อนี้โอ้ อาเทลก็นอนรับโอ้คน
เก็บนะ มันจะหมาน้ำงาม แซ่บ
เก็บมาให้แม่กินน้ำ
พอแหละเมื่อยแล้ว
เมื่อได หาเก็บตัวมันตกนี่ก็ได้เมื่อแล้วก็ ล้างเอา มันหวานเด้มันบริสม ไปเบิ่งอยู่เทิงน้ำเบอแหลมเพิ่นก็ ฮะ โอ้ยมันบ่ได้เด้ เลย มันบ่ได้ฮอดกระปอกกระปู มันอันนั้น มันแข็ง ขุดบ่ได้ เอาไปใส่ใส่เอาในนี่
เราเอาไปหดอันนั้น
เออ <laughs> อยู่เอาไปกิน
บ่เอาไปหดอันสลาม
สั่งมาสองคนติมื้อนี้
โอ้ยแม่น
โอ้
จ้างยังไปน้ำปีใหม่ จ้างไปน้ำปีใหม่มันมา
<laughs>
อ่าตัว
ทางในโบกเรียบร้อยแล้ว
จ้างไว้แค่ก็ว่าพูดให้มันได้หลาย
โอ้ยมันอันนั้นมันแดดแห้งอะไรมั้ย โอ้แม่จอยเพิ่นเฮ็ดสวนมาจากไหนหรือเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อยู่ในสวนเพิ่นผู้เสียหญ้าบ่จัก สร้างมันก็มาสองคน <laughs> โบกทางนอกบัดนี้ โอ้เพิ่น มาอันนี้ไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาปูนไว้บ่หรือแนวใด
โยยามปูนใส
อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทางน้องเหลก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมื้อนี้ก็มาไง้เขียดก็บ่ค่อยได้ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันแดดแห้งสิเมื่อก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็แวะมา เก็บมากระทันอยู่เฮือนแม่จอยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยนอกจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี